สวัสดีครับคุณลูกค้าและ FC ช่อง THETOOK TOYOTA นะครับวันนี้เซลตุ๊กก็อยู่ในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 45 นะ วันนี้เซลตุ๊กเข้างานด้วยนะครับเป็นวันพุธที่ 3 เมษายนนะวันนี้เซลตุ๊กเข้างานมอเตอร์โชว์นะตอนนี้ก็อยู่ที่บูธโตโยต้านะครับเตรียมที่จะ brief งานนะตอนนี้ก็ 10 โมง จะ 11 โมงละ 10 โมง 50 นะครับ นี่ นะบูธโตโยต้านะครับผมไฮไลท์หลักๆในงานก็จะมีรถเจ้า Corolla Cross นะครับนี่ทั้ง GR Sport และก็ตัว Hybrid Premium Luxury นะที่มีมาโชว์รถเก๋งก็มีมาครบนะครับ Yaris a t i v และ Yaris Hatchback นะมีมาจอดโชว์ด้วย นะครับ Hilux Revo ล็อต Euro 5 มาจอดโชว์แล้วนะครับโดยเฉพาะ Hilux Revo Z Edition หน้าใหม่นะ นี่ หล่อๆเลย ข้างหลัง Yaris Cross มีมาโชว์เช่นเดียวกันนะครับแต่ Z Edition โฉมนี้แต่งสวยแน่นอนนะครับ นี่แล้วก็ไฮไลท์อีกรุ่นหนึ่งก็คือเจ้า Hilux Revo GR Sport นะสเปคออสเตรเลียนะครับผม นี่ หน้าใหม่หน้าหล่อ สวยๆ บึกบึนนะครับ Wide Body นะ ดิสเบรก4ล้อ เครื่องยนต์ 224 แรงม้านะครับ แล้วก็ไม่ได้เลยรถที่กระแสกำลังมาแรงตอนนี้ Hilux Champ นี่ มีให้ชมนะครับว่าสามารถนำไปตกแต่งอะไรได้บ้างนะ นี่อันนี้ก็แต่งแนวออฟโรดนะเฮ้ยสวยอะคันนี้ ผมเห็นอยู่ แต่งโดยบางแสนช็อปนะคันนี้ สวยสวยหล่อๆเลยคันนี้ แล้วก็มีนี่ครับ รถสไตล์แคมปิ้งนะหรือจะเป็นรถ ส่งของนะคันนี้จะเป็นรถส่งยานะครับยาเวชภัณฑ์อะไรพวกนี้ ตีเป็นตู้ทึบ นะครับ แล้วก็ Hilux Revo ก็มีมาครบหมดไฟฟ้า Revo E นี่คันสีขาวนี้ Revo E Revo ไฟฟ้านะ แล้วก็นี่เลย Fortuner GR Sport ล็อตใหม่ Euro 5 นะเพิ่มกรอง DPF มานะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวรุ่น 2.8 จะมีระบบ Auto Stop and Start System เพิ่มเข้ามาตัวนี้ มีมาโชว์แล้วก็บนเวทีเนี่ยครับ เห็นไหม Hilux Champ แล้วก็ Hilux Revo Z Runner นี่ ตัว Z Edition ตกแต่งสไตล์ Z Runner นะหน้าใหม่เฮ้ยดูสวยอะดูหล่อเลย แล้วก็ Corolla Cross สี Cement Grey นะสีเปิดตัวไฮไลท์ของงาน นี่ Cement Grey Metallic สีเทานมหรือเทาแลมโบที่ใครเขาเรียกกันนะครับนี่ ให้ดูสวยๆเลย นี่ครับรถก็จะมีมาครบนะ Altis GR Sport สีแดงมีมานะครับ มาจอดโชว์เช่นเดียวกัน Yaris Cross นะรถกระแสแรงอีกคันหนึ่งนะครับไฮบริดนะ เริ่มต้น 789,000 บาทตัวท็อปจบที่ 899 นะครับ นี่ Veloz Camry ก็มานี่ Camry ก็มานะครับ Innova ก็มี มาครบๆเลย นะครับวันนี้เซลตุ๊กเข้างานนะวันพุธที่3เมษายนใครสนใจอยากจะเข้ามาชมงานอยากจะติดต่อสอบถามนะครับโปรโมชั่นแคมเปญหลักๆในงานก็ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0% นะครับผมแล้วก็แคมเปญโปรโมชั่นอื่นๆมากมายก็ทักมาสอบถามได้นะช่องทางการติดต่อของเซลตุ๊กนะครับเบอร์โทร 0618213464 Line DTWOK8110 นะครับติดต่อสอบถามทักเข้ามาได้เลยนะตอนนี้เจ้าที่เขาก็เช็ดรถดูดฝุ่นเตรียมงานนะครับเพราะงานจะเริ่มประมาณช่วงเที่ยงๆเนาะ ตอนนี้ก็ 11 โมงแล้วเดี๋ยวเขาจะเตรียม brief แล้วเดี๋ยวผมขอตัวไป brief ข้อมูลก่อนนะอ่ะ เรามาหันเจอหน้าเจอตากันหน่อย นะครับก็เดี๋ยวยังไงใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับเดี๋ยวผมขอไป brief ในงานก่อนนะไป brief ข้อมูลแคมเปญโปรโมชั่นในงานก่อนแล้วพบกันครับบ๊ายบาย